เราอยู่ในยุคที่คนสำเร็จเป็นให้เราเห็นเยอะมาก ยุคนี้ทุกคนออนไลน์ มองหาสิ่งไหนจะเจอสิ่งนั้น ลองดูคลิปนี้ดู
บางครั้งเราอาจจะเป็นหลาย ๆ อย่างพร้อมกันก็ได้ อย่างนี้ไงพี่ก็เป็นอัยการ แล้วพี่ก็เป็นทหารด้วย แล้ววันพี่ก็ใส่ชุดไทยส้นสูงไปเดิน สวัสดีค่ะ พี่ไม่ได้เฟกไง แต่พี่ก็เป็นได้หลายอย่างถูกปะนั่นแหละ อย่างนั้นเลย แล้วเราก็เห็นแววตาของทุกๆคนว่าหลาย ๆ คนเป็นได้แน่ ๆ ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น แล้วบางทีก็อาจจะเป็นได้หลายอย่างในจุดที่ตัวเองชอบก็ได้
ทุกอย่างคือพลังงาน หลาย ๆ อย่างคือสิ่งกระทบ อะไรก็ตามที่เรากระทบผ่านผัสสะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้ากระทบแล้วให้พลังงานดี ให้พลังชีวิต ให้ความสุข ให้ความกระตือรือร้น สิ่งเนี้ยถูกทาง แต่ถ้าอะไรก็ตามที่กระทบแล้วรู้สึกเศร้าหมองผิดหวังเสียใจแย่ ไม่มีพลังหมดพลัง อันนั้นอ่ะต้องรู้ตัวว่าเลิกเสพ ยิ่งเสพสภาวะจิตเรายิ่งแย่ ชอบคอนเทนต์ช่องนี้ฝาก support กันด้วยนะ